ดวงชะตาชาวราศีสิงห์เดือนธันวาคม 2568 ชีวิตโดยรวมในช่วงเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความสุข ความคิดสร้างสรรค์ และจะได้รับโอกาสที่ดีจากเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่ที่นับถือ โดยเฉพาะหลังวันที่ 23 ธันวาคมเป็นต้นไป ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาดีมาก มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่วาดฝันไว้ หรือได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากการลงทุนและความพยายามที่ผ่านมา ความรักดี บุตรบริวารจะนำความสุขมาให้ ชาวสิงห์จะได้รับแสงสว่างและความสนุกสนานในชีวิตอย่างเต็มที่ในวันที่ 16 ธันวาคม ทำให้ชาวสิงห์มีเสน่ห์ดึงดูดและมีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นมาก และที่สำคัญที่สุดคือ ในวันที่ 23 ธันวาคม เป็นสัญญาณของความสำเร็จและโชคลาภครั้งใหญ่ในชีวิต ที่ 1 ตะวันนา กรีด วันที่ 6 ธันวา ระวังความใจร้อนในการลงทุน การพนัน หรือความขัดแย้งกับบุตรบริวาร รวมถึงการควบคุมอารมณ์ในเรื่องความรัก 7 ธันวา การสื่อสารภายในครอบครัว หรือเรื่องที่อยู่อาศัยอาจเกิดความผิดพลาด ต้องรอบคอบเรื่องเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับบ้านที่ดิน 16 ธันวา เป็นช่วงที่ความมั่นใจและเสน่ห์พุ่งสูงมาก แต่ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อความสุขส่วนตัว หรือการลงทุนเกินตัว 22 ธันวา ความรักโดดเด่น เสน่ห์แรงมาก แต่มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายเพื่อความสุข หรือการมีคนเข้ามาในชีวิตหลายคน 23 ธันวา เป็นมงคลที่สุด โชคลาภ ความสำเร็จ และความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่ จะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เลิศพลิกชีวิตก็ว่าได้ 26 ธันวา การเจรจาและการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องความรัก การลงทุน หรือบุตรบริวารจะราบรื่นและมีทิศทางที่ดี การงาน งานจะเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ การนำเสนอผลงานหรือการเป็นผู้นำโปรเจกต์ใหม่ๆ งานที่ทำด้วยใจรักจะประสบความสำเร็จสูง หลังวันที่ 23 ธันวาคม ความช่วยเหลือจากเครือข่ายสังคม เพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ จะช่วยผลักดันให้งานประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่ดีจากการทำงาน การเงินโดดเด่นมาก โดยเฉพาะหลังวันที่ 23 ธันวาคมเป็นต้นไป มีโอกาสได้โชคลาภจากการลงทุนที่เคยทำไว้ หรือโชคลาภแบบฟลุกๆจากการเสี่ยงโชค ได้ลงดอยมาอยู่คฤหาสน์ฟันธง
มีแนวโน้มใช้จ่ายเงินเพื่อความบันเทิง ความรัก การเดินทางหรือบุตรบริวารสูง แต่เป็นรายจ่ายที่นำมาซึ่งความสุข ถือเป็นช่วงที่ดีๆ ในการพิจารณาลงทุนในระยะยาว หรือขอความช่วยเหลือทางการเงินจากเพื่อน หรือผู้ใหญ่ ความรัก คนโสดเป็นช่วงเนื้อหอมที่สุด มีคนเข้ามาสนใจมากมาย คนที่เข้ามามักเป็นคนมีเสน่ห์ มีฐานะ หรือเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ รักอิสระ และพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ร้อนแรง คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยสีสัน มีโอกาสสร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกัน หรือมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวาร แต่ต้องระวังความหึงหวงหรือทิฐิของทั้งสองฝ่าย สุขภาพโดยรวมดีมีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น ให้ระวังการเจ็บป่วยเล็กน้อยที่เกิดจากความสนุกสนานหักโหม หรืออาการที่เกี่ยวข้องกับหลังและกระดูกสันหลัง เสริมดวงชาวราศีสิงห์ สีมงคล สีส้ม สีทอง สีแดง สีเหลืองสด เพื่อดึงดูดพลังโชคลาภและความสำเร็จ อัญมณีทับทิมช่วยเสริมอำนาจบารมี ความมั่นใจและชื่อเสียง หรือเพชรสีเหลืองเพื่อเสริมโชคลาภและความสำเร็จ การทำบุญ ทำบุญด้วยไฟฟ้า แสงสว่าง หรือเครื่องมือแพทย์ และบริจาคทุนการศึกษาหรือช่วยเหลือองค์กรการกุศล รูนส์นำโชค Tiwaz Gebo Ehwaz ผูกรวมกันเพื่อเสริมความสำเร็จ โชคลาภ ความผูกพันที่มั่นคง วิธีใช้งาน สลักรูนทั้ง 3 ตัวนี้บนหินสีทองหรือสีส้ม หรือวาดบนกระดาษสีแดง พกพาติดตัวไว้ โดยเฉพาะเมื่อต้องเจรจาเรื่องการลงทุนหรือความรักเด้อ รับวอลเปเปอร์ได้ที่บ้านฟ้านะคะ